ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เดินทางไปดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้ามาแล้ว ทั่วทุกภาคแทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยและต่างประเทศ รวมถึงเดินทางไปเป็นวิทยากร ทอล์กโชว์ บรรยาย ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโงเห้ง และ สิบสอง ลัคนาราศี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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  ลัคนาราศีมังกรนะครับมาแล้วครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดือนที่ดาวมีการขยับย้ายด้วยกันถึง สามสี่ ดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดคือดาวอังคารและดาวพุธที่ย้ายพร้อมๆกันในวันที่ สาม ตุลาคม สองคือดาวเกตย้ายวันที่สี่ตุลาคม โอ้โห ดาวย้ายติดๆกันครับ ดาวศุกร์ก็ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วกลางกลางเดือนตุลาคม ดาวอาทิตย์อีกดวงหนึ่ง อ่า ที่จะย้ายนะครับ ต้องบอกว่านะครับ ดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้ที่แน่ๆ สามดวงด้วยกัน ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีมังกร แล้วล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ย้ายแล้วส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรทั้งสิ้น ตุลาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรดูแล้วน่าจะเบิกบานกว่าช่วงกันยายนที่ผ่านมา กันยายนนะจุกจิกหลายเรื่องนะครับ งานก็เหนื่อยภาระเยอะต้องแก้ปัญหาต่างๆ ความรักก็โอ้ยอื่นๆนะอื่นๆในช่วงประมาณเดือนกันยายนน่ะ อืม ตุลาคมมาสบายใจขึ้น แฮปปี้ขึ้นแน่นอน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ติดต่องานใดก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาให้การเขาเรียกว่าส่งเสริมอย่างดีวันที่หกถึงวันที่สิบช่วงนี้จุกจิกใจกับภาระหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่บ้าง งานอาจจะเยอะนะครับในช่วงนั้น วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าช่วงนั้นนะครับ การเงินก็ดีอยู่ แต่ดูเหมือนกับชาวมังกรมีแผนอยากจะเก็บเงินหรือจะเอาเงินซื้อหรืออยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้า วันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบช่วงนี้ระวังอย่าไปสร้างความขัดแย้งกับใคร ใครจะมาแย้งกับเราด้วยก็อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้อง นะครับต้องบอกว่าเอ่อสิบหกถึงยี่สิบ ใส่ใจแต่เรื่องเฉพาะหน้าของตัวเองเรื่องคนอื่นก็ให้โคตรแม่งไปแก้เอาไม่ต้องไปรับอาสา อะไรแทนใคร นะครับเดี๋ยวมันจะนำความจุกจิกใจมาให้ภายหลังแล้วช่วยแล้วก็ไม่ได้ดีด้วยนะนะครับพอยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนี้ดาวความรักทอแสงค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกร นะครับแล้วมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาความรักมันจุกจิกไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คิดไม่แน่นะ คนที่เราเคยคุยกันอยู่อาจจะกลับมาคุยกันได้ดีขึ้น ในช่วงยี่สิบเอ็ดจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมก็ได้ เป็นไปได้ครับเพราะว่า หนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดคือดาวศุกร์ลอยกลางฟ้าแล้วหนึ่งดวงแล้ว ดาวศุกร์นะครับถึงแม้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานแต่ก็มีแสงความรักในตัวของมันเอง นะครับดูกิเลสกำดัดโภคทรัพย์เขาก็ให้ดูดาวศุกร์เขาบอกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ แล้วดาวศุกร์ที่เดินแบบนี้นะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกรแน่นอน ศุกร์ไปอยู่กับดาวพุธ นะครับดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วมีดาวอาทิตย์ไปเสริมอีกดวงหนึ่งแล้วทั้งสามดวงก็ต่างอยู่ในภพลอยกลางฟ้าทั้งสิ้นเขาเรียกภพที่สิบภพกัมมะ นะ ผมถึงบอกไงว่าชาวมังกรจะ happy สบายใจขึ้น นะครับจะมีความรู้สึก happy แล้วก็สบายใจขึ้น ส่วนในเรื่องของการเงินการทองอ่ะนะดาวนะครับที่มีการโคจรแบบนี้ ถือว่าการเงินยังคล่องตัวตลอดนะ เออชาวมังกรแม่งก็เหมือนมี เอ ที เอ็ม ส่วนตัวละขาดเหลือตรงไหนก็จะหยิบฉวยได้ตลอด หรือจะมีคนคอยอุ้มชูมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือตลอดเงินนะไม่ขาดมือหรอกในช่วงเดือนตุลาคมอ่ะนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีนะครับดาวเสาร์ที่ยังคงทับลัคนาราศีมังกรอยู่แล้วเป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคนั้น ชาวมังกรนะครับใครที่อยากจะได้เอ่อ ของอะไรสักอย่างหนึ่งไว้เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นรถยนต์หรือเป็นอะไรก็ตามในสิ่งที่คุณปรารถนาตุลาคมน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่โอเคอยู่นะครับ ทีนี้นะครับต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับดาวพฤหัสที่ไปโยกหน้าลัคนาของคุณ นะดาวพฤหัสก็เปรียบเสมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ให้พยายามปรึกษาให้พยายามมีพี่เลี้ยงที่เป็นคนที่อายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่เข้าไว้ จะมีแต่สิ่งที่ดี ดีแน่นอนนี่คือชาวลัคนาราศีมังกรเลย นะตุลาคมติดต่องานอะไรก็แล้วแต่ย้ำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาดาวที่ลอยกลางฟ้าถึงสามดวงให้ความสำเร็จกับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอน นะครับซินแสหมิงขอให้ชาวมังกรโชคดีทุกท่านกลับมาเรื่องความรักอีกนิดนึงนะคนโสดมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกันนะหรือคนเก่าที่มันยังไม่ได้ขาดกันสักทีเดียวมีโอกาสติดต่อกลับมาคุยกันนะไปดูให้ดีเถอะ นะครับส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองอยู่แล้วนะคุณอาจจะได้รับของมีค่าหรือคู่ครองอาจจะได้ให้สิ่งที่มีค่าอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งก็ได้ในเดือนตุลาคมขอชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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  สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล